สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนที่น่ารักของครูป้อม วันนี้ครูป้อมมาสองคนครูป้อมสอนภาษาไทยกับครูแนน ครู Nicharee ที่เธอรู้จักกันครูป้อมสอนป.3/1ครูแนนสอนป.3/2เชิญครูแนนแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อครู Nicharee raknak นะคะ หรือเรียกกันว่าครูแนนนะคะ ซึ่งเราจะเคยเจอหน้าตากันมาแล้วตั้งแต่ป.1 นะคะ และครูแนนก็มากับครู
ป้อม หรือครูประไทยมาศแตงศรีลูกเด็กๆจะเรียกกันครูป้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้ครูแนนและครูป้อมนะคะ ได้รับมอบหมายให้สอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งครูป้อมจะสอนชั้น
ป .3/1
ครูแนนจะสอนป .3/2 นะคะ
เจอกันอีกแล้วนะลูก
แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทย 44 ตัวที่นักเรียนคุ้นเคยและเรียนมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านและสะกดตามคุณครูพไทยมาศนะคะ
ลืมกันหรือยังจ๊ะ
เริ่มได้เลย
อ้าว เริ่มอ่านตามครูนะลูก เด็กๆน่ารักทุกคนของครูป้อมและกับครู Nicharee กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ฉอชิง
ฉอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอกระเชอ
ชอกระเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ดอชฎา
ดอชฎา
ตอปะตัก
ตอปะตัก
ครูเน้นนี่หน่อยนะลูกคำนี้ที่นักเรียนอ่านผิดกันเยอะ ตอปะตัก
ตอปะตัก
ถอสันฐาน
ถอสันฐาน
ทอมนโท
โทมณโฑ
ทอผู้เท่า
ทอผู้เฒ่า
ครูขอเน้นคำนี้หน่อยอีกนะลูกทอผู้เท่า
ทอผู้เฒ่า
นอเน่น
นอเณร
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ทอธง
ตอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอพึ่ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
พอสำเภา
ผอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
กระดกลิ้นนะลูกรอเรือ
รอเรือ
เก่งมากลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
สอสลา
ศอศาลา
สอฤาษี
ษอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
คำนี้คุณแน่นอีกนะลูก ลอจุลา
ลอจุฬา
ซ้ำอีกนะลูกลอจุลา
รอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก
ฮอนก
ครูป้อมกับครูแนนก็หวังว่านักเรียนจำพยัญชนะไทยทั้งหมดมี 44 ตัวได้นะคะครูป้อมขอเน้นย้ำอีกคำที่ส่วนใหญ่นักเรียนจะอ่านผิดชอกระเชอ นี่ตอปะตัก ตอปะตัก ทอผู้เท่า ทอผู้เท่า นี่รอ รอเสียงรอลิงนะลูกรอจุลา ลอจุลาลอจุลาไม่ใช่จอจุลานะลูกลอจุลาครูหวังว่านักเรียนจำได้นะครูขอปรบมือให้นักเรียน อย่าลืมนะลูกนักเรียนอ่านทบทวนเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยม
เมื่อกี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องพยัญชนะไปแล้วนะคะลำดับต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องสระและวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะซึ่งวันนี้ครูแนนและครูป้อมจะมีเพลงสระและวรรณยุกต์นะคะมาเปิดให้นักเรียนฝึกฝนอ่านตามไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มเลยลูก โยกด้วยก็ได้ลูก โยกแล้วได้สนุกลูก ได้จำแม่น
สระในภาษาไทย มีสองตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัว
โยกแล้วได้สนุกลูก
สระของไทย สระอาสระอาสระอีได้ลองท่องสิจะจำได้ไหม
ท่องเลยลูก
สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกัน สระอือสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระแอและสระแอ แม่แม่แม่สระเอสินั่น สระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ ต่อมาก็สระเออ สระเออเธอคงจำได้ สระ เอาและสระไอไม้ม้วนไม้มลายจะเขียนต่างกัน สระเอาก็รือและรือ ก็ถือเป็นตัวสระลือและลือก็เช่นกันนะ เห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายเอ่ย
อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงสระและวรรณยุกต์นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านตามพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะสระแรกคือสระ อ่าไหนเดี๋ยวอ่านตามครูป้อมนะคะ
สะ
สระอะหลักการจำสระอะมีสองหัวนะคะนักเรียน
สระอะ
สระอา
สระอา
ลากคาง สระอี
สระอิ
หลักการจำไม่มีขีด สระอี
สระอ
มีหีนึ่งขีดสระอืมันจะมีวงกลมข้างบน
สระอือ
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 มีสองขีดข้างบนสระอุลากลง สระอูลากขึ้น สระเอมันประกอบด้วยสระเอ กับสระอะ เราเรียกว่าสระเอ สระเอ สระเอสระแอ จะประกอบด้วย สระแอ กับสระอะ สระแอ ครูขอทบทวนอีกนะลูกสระเอ เอาไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระแอก็เอาไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระโอประกอบด้วยสระโอกับสระอะ สระโอ เอาไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระอ ประกอบด้วย เอ อาอะ หลักการจำเออาอะเออาอะอ๋อนี่สระนี้นักเรียนจะจำกันไม่ค่อยได้ สระอ สระเอหลักการจำนะลูกเอ อ อะเอ เอ อ อะเอ สระเอหลักการจำเอ อเอเอ อเอ สระเอียหลักการจำเอ อียออะเอ อียออะหลักการจำสระเอียหลักการจำนะลูกเอ อียอ เอ อียอสระเอือ พวกนี้ยากหน่อยหลักการจำเอ เอ อ อะ เอ เออ อะ สระเอือหลักการจำนะคะลูกเอ เออ อ เอ เออ อ สระอัวนักเรียนก็จะจำกันไม่ค่อยได้เท่าที่ครูสอนมา แม่หันอากาศ วอแหวนอะแม่หันอากาศวอแหวนสระอะจำไว้นะคะลูกสระอัว แม่นากาศวแหวน แม่นากาศวแหวนสระอำมันจะมีวงกลมข้างบน แล้วก็สระอาล่างข้างสระไอไม้ม้วนส่วนใหญ่นักเรียนจำแม่น สระไอ นักเรียนส่วนมากจะอ่านว่าสระไอไม้มะลายไม่ใช่นะลูกอ่านว่าสระไอ ไม้มะลาย สระไอไม้มะลายสระเอาหลักการจำนะลูก A R A R หรือ หลักการจำนะลูกครูจะให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้น ตัวรึ รอเรือสระอึรึถอถุงหางยาวหลักการจำถอถุงหางยาวรึ รือหลักการจำก็คือถอถุงหางยาวและสระอาจะอ่านว่ารือ ลึลอลิงสระอึก็เหมือนพอสำเภานะลูกหัวออกหางยาวลง พอสำเภา พอสำเภาหางยาวลงลือลอลิงสระอือออาก็คือพอสำเภาสระอาหลักการจำ นักเรียนไม่เข้าใจ ถามครูได้นะ ในคลิปที่ครูอัดนะคะลูกถามครูได้ไลน์ส่วนตัวได้บางครั้งนักเรียนอย่าอายอายเพื่อนๆถามสระนี้ เพื่อนจะว่าเราเชยไหมไม่ต้องอายครูขอให้ถาม ครูป้อมกับครูแนนขอให้ถามไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยยังสระอาหลักการจำมีสองหัว สระอาก็ลากข้างอันนี้ไว้ข้างหลังพยัญชนะข้างหลังพยัญชนะสระอีไม่มีขีดนี่สระอีมีหนึ่งขีด สระอึวงกลม สระอือสองขีดสระอุลากลงสระอุลากขึ้นสระเอะนึกบางคนนึก เอเอ หลักการจำก็คือเออะเอเออะเอสระเอก็คือสระเอ อย่างนี้สระแอะ สระแอะ หลายคนเท่าที่ครูสอน สระแอะจะเขียนเหมือนสระเอะไม่ใช่นะคะนักเรียนสระแอะมีสระเอสองตัวและสระอาอีกสระแอ บางคนก็นี่ใส่สระเอมาตัวเดียวไม่ใช่นะลูกสระแอคือสระเอสองตัวหลักการจำสระโอ โออะโอโออะโอสระโอ สระโอ สระโอกับสระโอส่วนใหญ่นักเรียนจำได้จะจำไม่ได้คือสระโอที่ไม่มีตัวสะกด ที่ไม่มีตัวสะกด แต่ที่มีตัวสะกด มีตัวสะกดสมมติ ตัวสะกดนี่อย่างนี้นะลูกเท่าที่ครูสอน นี่ก็ ครูให้บอกดอเด็กสะกดสิบางคน นี่ อย่างนี้มาให้ครู ผิดนะลูกไม่ใช่สระโอเมื่อมีตัวสะกดจะไม่มี ลูกสระจะเป็นสระลดลูกจะกลายเป็นอย่างนี้ นี่ อ่านว่ากอโอกดอกดจำไว้แม่นเท่าที่ครูสอนป.2นักเรียนผิดกันเยอะ เข้าใจผิดกันเยอะ แต่นี้เข้าใจแล้วนะเริ่มจำได้นะถ้าไม่เข้าใจ ถามครูป้อมกับครูแนนสระอสระอนี่นักเรียนก็จำกันไม่ค่อยได้ เท่าที่ครูสังเกต เอหลักการจำ A R R ออกนักเรียนท่องอย่างนี้นักเรียนจะจำสระแม่น ตอนป.2ครูสอนเทคนิคกันแล้วนะลูกก็หลักการจำ A R R ออกสระอก็คือออ่างนักเรียนจะจำได้สระเออีก นี่สระเอนักเรียนก็จำกันไม่ค่อยได้ที่ครูสอนมาครูป้อมเคยเน้นตลอดหลักการจำคือ A O R E A O R E แล้วนักเรียนจะจำแม่น สระเอ สระเอ A O E A O E นักเรียนก็จำไม่ค่อยได้ สระเอีย สระนี้อีกนะลูกที่ครูสัมภาษณ์มานักเรียนจะจำไม่ได้ที่สอนมา หลักการจำก็คือท่องช้าๆตามครูนะลูกและจะจำแม่น A E ยออะ A E ยอ อะ สระเอีย ตอนครูสอนป.2ส่วนใหญ่จำแม่น ส่วนใหญ่จำกันได้ นี่เป็นห่วงสระนี้อีกสระเอือ พอครูบอกว่าเขียน สระเอือที่นักเรียนมายืนงง ครูป้อมก็เอ๊ะนักเรียนจำไม่ได้ ครูก็นึกจะวิธีไงครูก็เลยสอนวิธีจำ นี่นักเรียนจำตามครูป้อมนะแล้วนักเรียนจะจำสระได้นะลูก A เอ อ อะเอือนี่หลักการจำท่องตามครูนะลูก A เออ อะเอือ นี่อีกสระเอือ สระเอือส่วนใหญ่ก็จำไม่ได้ที่ครูสอนมาตอนป.2นะคะลูก หลักการจำตามครูป้อม ท่องตามครูป้อมแล้วนักเรียนจะจำสระได้ A เออ อ เอ อือ อ นักเรียนท่องนี้เราจะจำได้ A อือ อ เอือ สระอัว สระอัวอีกที่นักเรียน ส่วนมากจะจำไม่ได้ นักเรียนการจำไม่หันอากาศวอแหวนสระอะไม่หันอากาศวอแหวนสระอะ สระอัวส่วนใหญ่จะจำได้สระอังสระไอสระไอสระเอาส่วนใหญ่จะได้ นักเรียนไปทบทวนนะลูกเปิดเทอมมาเจอกับครูไม่เข้าใจ ถาม นะไม่ต้องอาย ครูป้อมกับครูแนนยินดี อธิบายครูขอให้ถามท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ไม่เข้าใจอะไรบางครั้งจะไลน์ในกลุ่มท่านผู้ปกครองอาจจะ เขินไลน์ส่วนตัวได้นะคะครูป้อมกับครูแนนยินดีค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเรื่องเสียงสระที่ใช้รูปสระเดิม แม้จะมีตัวสะกดเข้ามาแต่ก็ยังใช้เสียงสระตัวเดิมนะคะ ตัวที่1สระอา นี่นะคะ รูปของสระอาจะเขียนแบบนี้นะคะ ตัวอย่างคำขออาขา จออาจา มาดูคำสุดท้าย นักเรียนสังเกตเห็นเส้นสีเขียว2ตัวไหมคะ อันนี้คือตัวสะกดที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะอ่านได้ว่า ม อาก มาก ม อาก มากนะคะ สระที่2สระอิ เห็นไหมคะ สระอิจะไม่มีขีดนะคะ ได้แก่คำว่า วออิวิ จออิจิ กออินอกิน ต่อไปตัวที่3สระอี สระอีจะมีขีด1ขีดนะคะ ได้แก่คำว่า มออีมี รออีรี มออีดอมีดนะคะ สระที่4สระอึจะมีหัวกลมๆอยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะรูปของสระอึ ได้แก่คำว่ากออึกึ รออึรึ ดออึงอดึง ต่อไปสระที่5สระอุ นี่นะคะรูปของสระอุ จออุจุ ลออุลุ ลออุงอลุง ต่อไปสระอู นี่นะคะรูปของสระอู ดออูดู รออูรู พออู ดอพูด สระเอนะคะ นี่นะคะคือรูปสระเอ จอเอเจ มอเอ เน กอเอ ดอเกตนะคะ และสระสุดท้ายคือสระแอ อันนี้คือรูปสระแอนะคะ พอแอแพ จอแอแจ และคำสุดท้าย กอแอ งอแก ซึ่งจะสังเกตง่ายๆนะคะ ที่ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ครูแนนได้ขีดเส้นเขียวๆเน้นไว้ให้นักเรียนนะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้เลยไม่ต้องอายนะคะ
นักเรียนสังเกต กอไก่เป็นตัวสะกด อันนี้สระอา นี่นักเรียนสังเกตนะมีตัวสะกด เราก็ยังใช้รูปสระอาเหมือนเดิม อันนี้สระอิที่ไม่มีขีดที่ครูป้อมเคยเน้น นี่เวลามีตัวสะกด ก็ยังใช้รูปสระอิเหมือนเดิม สระอี มีหนึ่งขีดเวลามีตัวสะกดนี่นักเรียนเห็นไหมจะใช้รูปสระอีเหมือนเดิมสระเอ วงกลมข้างบนเวลามีตัวสะกดก็ยังใช้รูปสระอึเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสระอุลากลงสระอุลากลงเวลามีตัวสะกดนี่นักเรียนสังเกตไหมคะลูก ไม่เปลี่ยนรูปสระ สระอูลากขึ้น นี่มีตัวสะกดอันนี้ดอเด็กเป็นตัวสะกด ก็ไม่เปลี่ยนรูปสระใช้รูปสระเดิม นี่สระเอ เวลามีตัวสะกดก็ใช้รูปสระเอ เหมือนเดิมสระแอนี่เวลามีตัวสะกดก็ใช้รูปเหมือนเดิม ยังมีอีกนะลูกที่เวลามีตัวสะกดที่ไม่เปลี่ยนรูปแล้วเดี๋ยวจะเรียนตอนต่อไป ไม่เข้าใจอะไรท่านผู้ปกครองคะนักเรียนน่ารัก ครูเชื่อว่านักเรียนกล้าป.3/1 กับป.3/2 กล้าถามทุกคนเท่าที่ครูสอนมา ไม่เข้าใจอะไร ผู้ปกครองนักเรียนสอบถามครูแนนกับครูป้อมได้เลย นะคะครูป้อมกับครูแนนอยากให้ถามครูได้รู้ว่านักเรียน มีความเข้าใจไหม นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็ สวัสดีเด็กๆน่ารักทุกคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอทบทวนนะลูกสวัสดีนะลูกสวัสดีผู้ปกครองสวัสดีเด็กๆอย่าลืมทบทวน นะคะนี่พยัญชนะส่วนใหญ่จะลืม นี่พยัญชนะส่วนใหญ่จะลืมอ่ะบ๊ายบาย